ไหนน้องกินอะไรลูก
ทำอะไรกินอะไรครับ
ไหนจินจุ้งเหรอ
กินจุ้งเหรอ
ไหนมาหม่ำจุ้งดิ
กินจุ้งยังไงกินจุ้งไง
กินจุ้งไง
กินจุ้งไง
ไหนจินจุ้งยังไง อืมกุ้งเขากินกันอย่างนี้อ๋อ
อืม
ก็ป๊าป๊าไม่แกะให้อะครับ
อืม อืม
โอ้ใช้กุ้ง
<laughs>
เป็นช้อนไปอีก
อ๋อเหรอเขากินอย่างนี้เหรอใช้กุ้งจิ้มข้าวกินเหรอลูกเหรออ๋อแทนส้อมเนาะ อืม
เอาป๊าแกะกุ้งให้น้องหน่อย
อ๋อเอามือใส่ช้อนแล้วก็กิน
โอ้
อืม อืม นี่นี่นี่อันนี้นี่ นี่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 อันนี้เฮเด นั่นมันหัวนั่นมันหัว <laughs> อ๋อดูดหัวเหรอ อืมไม่ทันใจเขา ไม่ทันใจเขาดูดหัวแล้ว น้ำเปลือกน้ำเปลือกอือหือ
เปลือกกินไม่ได้ลูก
ไม่ทันใจอ่านี่นี่นี่อันนี้อันนี้ อันนี้มาเปลือกมา นั่นแหละ ว้าวสุดยอดเก่งมากอ่ะ อืม กินทุกอย่างที่ขวางหน้า อืม
เอาซอสไหมลูก ขอซอสหน่อยครับ
ไม่ต้องซอสก็ได
อือหื
้อืม
อ โอ้โหเฮเด
เก่งมากเลย กินข้าวด้วยนะอันนี้มือนี้เอาออกมือนี้เอาออกหัวกุ้งเอาออกเอาหัวกุ้งออก
อืมชอบลองดู
เอากินข้าวด้วยกินข้าวด้วย นี่กินข้าวด้วย จับข้าวกินด้วยนี่ อืม อ้ำอ้ำอืม
อืม
จะดูดมันกุ้งอะดิ
โอ้โห
ดูดผิดฝั่ง โอ้โห
ใครอร่อยยกมือขึ้น
ไม่ว่างกินอยู่
ใครอร่อยยกมือขึ้
อุ๊ยน้องคำใหญ่มาก
น เอาหางหาง
โอ้โห เฮ้ย จริงจังไปนะเราอะ เอาจิ้มให้เขานิดนึง นิดเดียวพอนะ
นี่นี่โอ้ยเอาช้อนตักเอาช้อนตัก เอาช้อนตักอ่าอ่าปึ๊บอ่ะ
เละ
อืม อืมข้าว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 